หยุดเผา การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ kick off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในรายอำเภอโพธิ์ไทรวันนี้ นะครับด้วยกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ประชุมเล็กเพื่อติดตาม สถานการณ์และการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ มีมติ ให้กองอำนวยการป้องกัน และแก้ไขป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ kick off ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการตระหนักนะครับรู้ให้กับประชาชนในเรื่องของการห้ามเผา โดยการเคาะประตูบ้าน กิจกรรมผ่านสื่อทุกช่องอย่างต่อเนื่องเพื่อเราในวันนี้ครับ ไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ในส่วนของการของผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือผู้ใดที่ทำให้
แม่นเพิ่นก็ว่าอยู่เป็นรุ่นพี่เพิ่นว่า เพิ่นย้ายมาอุบลแล้ว พี่แต่ก่อนเพิ่นอยู่
ก็ว่าหัวหน้า
แม่หยังบ่เนาะสวัสดีค่ะ
ได้เลือกได้ใช้ส่วนหากประตูบ้านของพวกเราเป็น
จ้า
ยายท่านนายอำเภอ
พื้นที่คิกออฟ
ท่านนายอำเภอมามา
ในการ
หูจักบ่เนาะ
หยุดเผา
ยาม
สวัสดีค่ะ
จุด เพื่อคุณเพื่อเราในวันนี้
เฮ็ดหยังอยู่เนาะยาย
นะครับมอบหมาย
กินมา
ให้กับพวกเราทุกท่านได้ตระหนักรู้ในปัญหาที่เกิดขึ้นในปีนี้
ใจก็บ่ได้ดอกเออบอกเพิ่นโลดนายอำเภอเพิ่นจ้ะ
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากๆในเรื่องของปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า
มื้อนี้มารณรงค์เขาบ่ให้เผาเด้อจ้ะคุณยาย หยุดเผาเด้อรณรงค์ห้ามเผาเผาตอฟาง
โดยเฉพาะในพื้นที่นะครับ โดยเจริญในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เผา พวก โอ้ยยายเฮ็ดหยังบ่เป็นบ่ได้ไปทางไหน
ฉะนั้นแล้วนะครับจุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก็คือจุด
คนพิการ บอกบอกร้านยายบอก ร้านจะไปอยู่บ้านเด้อจะไปบ้านเจ้า
เล็กพวกเรา นะครับเริ่มต้นจากจุดเล็กๆร่วมด้วยช่วยกัน
ไปอยู่บ้านเด้อจอย
นะครับในการที่จะป้องกันปัญหาดังกล่าวเพราะว่าถ้าเกิดมีการเผา
ไปค่ะนายค่ะ ยายค่ะบ่กวนเวลาละค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับมีความร้อนเกิดขึ้น
เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ปัญหาฝุ่น ทุกปัญหาก็จะไปทุกๆพื้นที่ ดังนั้นแล้ว
ประชาสัมพันธ์หยุดเผาหน่อย ขออนุญาต มารณรงค์ห้ามเผาเนาะตามมาตรการไอ้รัฐบาลมันห้ามเผาเนาะถ้ามีหยังก็ใส่วิธีฝังกลบเอานะคะ เพราะว่าจะลดมลพิษลดภาวะ PM สองจุดห้า การขยงขยะเอียงเฮานี่ก็ใส่วิธีคัดแยกนะคะบ่บ่ให้เผาเนาะ
เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวฝากเอกสารนะคะ ช่วงนี้งดซะก่อนช่วงช่วงรณรงค์ ค่ะขอความร่วมมือก่อนเนาะค่ะช่วงนี้ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เผาในนานะ ทะเบียนสองปีจะไม่ได้โครงการของเกษตร
ค่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกทาง ค่ะเดี๋ยวจะบอกทางผู้นำเพิ่น อ่าอาจจะมีมาตรการอื่นบ่เนาะย้ายไปเผาหม้องอื่น แต่ว่าช่วงแต่ว่าช่วงนี้ก็สิขอความร่วมมือก่อนขอให้หยุดซะก่อน
ไปนี่ค่ะไปบ้านหลังนี้
หลังไหนต่อ
นี่ละใกล้ๆนี่ละค่ะ
ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ kick off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า โดยจะ
เจ้าของกีละค่ะ มาเองเอง ไปอย่างน้ำละกันเองเลย
ทางกีได้หัวหน้า
โอ้โหคือกันเลยบ่ได้นะ
เคยตำตอนเด็กหน่อยเคยตำตอนเป็นเด็กหน่อย เคยตำ
ตำตำตำ
มันสิลืม เคยนะ เคยตำตำ
ตายเอา
หมูบ่ได้ตำหลายมื้อแล้วค่ะ ไปเฮ็ดมัน
โอ้
เห็นมันไปขายปากแซ่
อันนี้เขาเอิ้นไล่อย่างคะ
แม่ก็บ่รู้คือกันแม่ก็คิดได้แล้วแม่ก็มัดไปโลด
คือว่าจังซั่น
แต่ว่ามัน
เฮ็ดเองเบิด
ไล่หักแพงเนาะ
จ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ แม่จ้าให้คนนี้เฮ็ดเองเบิดตั้งแต่ข้ามก็ยังปลูกเองเบิดแล้วค่ะ
โอ้ข้าวก็ปลูกเอง
จ้าปลูกเองอันนั้นเองเบิด นี่ก็มัดเองเฮ็ดเองเบิดแล้วก็ใส่เอง
ไม่ไม่ไม่พอขาย
ขายค่ะขาย
พื้นละเท่าไหร่ครับ
พื้นละเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ราคาปกติ
จ้าปกติจ้า
รุ่นใหญ่กับเจ็ดร้อยที่กัน
จ้าซ้ำกันละ
ลดได้ลดหกร้อยห้าสิบได้ประมาณนั้น
รณรงค์ขอความร่วมมือก่อนช่วงนี้นะมันอากาศมันร้อนๆ ฝังกบก่อนนะฝังกบซะก่อน ให้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บ่ ง่ายง่ายง่ายมาพูดคนนี้
สองคน
จะไปก็อย่าเผาเด้อช่วง
ย่ายย่ายผูกให้ตำรวจนั่นแน่ก็จะได้อยู่สองคน
การ ตำรวจมีเมียแล้ว
มีสองคนนี่
ไม่อยากให้เผาเลยอ๋อ
อ๋อ ก็บ่ได้เด้อเผาหยังก็บ่ได้
อื่นน่ะนะจ้ะ
ผูกกันนี่
ขยะก็บ่ได้
มันมึงจะยุ่งขึ้นหลายเถอะลูก ยุ่งกะสิ
ยุ่งกับจุด
มันจะยุ่ม หลังแท้ๆมันอยู่จังไรมันจะยุ่ม
บ่ได้เด้อค่ะถ้ายายเผาอยู่ในหน้านี่โครงการไรเราพันโครงการต่างๆของเกษตรเขาสิบ่ให้บ่ให้เขาร่วมโครงการ
ก็แล้วกันแล้วแล้วนี่ ตัดหญ้าก็บ่เป็นเนาะ
ปล่อยมันอย่างนั้นแหละค่ะ
มันสิไปหาหน้าเลยมันจะยุ่มยุ่มเบาแม่
ปล่อยปล่อยมันเดี๋ยวมันก็
ปล่อยปล่อยซะก่อนเดี๋ยวมันก็ตาย
เดี๋ยวมันก็สลายกลายเป็นปุ๋ยเองห้ามเผา
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แห้งตาย
เจ็บที่ยังอีก
แม่
เนาะยุ่มหลายแต่ได้
ฝนมามันก็เปียกมันก็กลายเป็นปุ๋ยคัน
จ้า
ยายก็เอากองไปเฮ็ดปุ๋ยเด้อ
บอกแม่หลาย แม่จ้าเดี๋ยวเกษตรเพิ่นสิเข้ามาแนะนำเพิ่นสิพาเฮ็ดปุ๋ย
ค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดบอกทุกคนเลยว่ากวาดกองกองไว้ค่ะ
ค่ะ ให้ปุ๋ยคือปีนั้นงามได้แม่นค่ะนั่นล่ะเฮ็ดปุ๋ยวันนี้ปลูกอินทรีย์มันก็สิขายได้ราคาแพง
ห้ามเผา
ที่ผูกอยู่บ่สิประธานเล่า
นำ เนาะ
ป้อง
ช่วงนี้ขอขอความร่วมมือซะก่อน
ที่ผูกอยู่บ่สิประธานแล้วผูกให้
เพราะว่าเคสยำคักได้ยาย
เพราะว่าเพราะว่าแม่ก็ว่าอยากให้หน้าอยู่โดนๆมันบ่แต่ควันมัน
โอเค
ว่า จัดการแน่ ก่อนแน่
ฟางที่ยายเผาทีมน่ะซ้ำว่ามันมีปุ๋ยบักหลาย
เอาที่เจ้า
ร้านนี่ก็อยู่บ้านบ่มีใหญ่
หนึ่งซ้ำยายเอาเงินไปซื้อปุ๋ยมาใส่ใหม่เด้
ร้านเคยมาแต่พี่มง
ฟางเขาหญ้าอีหยังอะ
แม่ มันมันมีประโยชน์อยู่ค่ะ
ยายอย่าไปเผาถิ่มเด้อ
นั่นแหละจะมาจ้างเขามาไถเพียงแต่บัดนี้ แม่แม่เนี่ยเขาไถกบไว้ก็จะบ่มีใหญ่
เสาว่าอย่างเนาะ เขาเกี่ยวแล้วต้องไถกบเลย
ใส่ละบ่ได้เบิดแล้วใส่เบิดอ่ะ
ตอนนี้มันเผาหญ้าหญ้า
โอ้ย ชื่อเด็กแน่ชื่อกินแน่เบิด เฮ็ดหยังล่ะ
นี่คือความจริง
อีกอย่าง
โอ้ความจริงนี่นี่บ่ได้ตัวเลยอ่า
จะได้เงินเนาะ ค่ะค่ะได้ไหม
ความจริงซื้อเลขแน่สกินแน่กระเบิดถูกต้อง
แม่นอะไรถูกต้องแหละต้องกระจายรายได้ ค่ะค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วว่าสั่น
แล้วแล้วมาใส่
มาตัว
จ้าจังไดก็อย่าเผาเด้อที่โตนได้แน่
จ้า
โอ้ยไหนนะ
แม้แต่หน้ากากอนามัยนี่ก็บ่สามารถที่จะป้องกันได้ฝุ่นทั้งเบิดฉะนั้นแล้วจะฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์จากที่น้อยของเราทางอำเภอช่วยกัน
ได้ได้ มาหา
ทั่วประเทศไทยปัญหาดังกล่าว
จ้า
น่าจะคลี่คลายขึ้นมา
ได้แล้วค่ะยา
และที่สำคัญจุดเริ่มต้นการเป็น
เผา
เขาและก็มีในส่วนของการระวังโทษฉะนั้นแล้วว่าอยากให้เกิดการระวังโทษหรือว่าเป็น
ค่ะ ให้ใส่วิธี อินทรีย์เอาเนาะ ช่วงนี้ก็ฝากคุณยายบอกลูกหลาน
ว่างกันเกิดขึ้น จากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราหยุดเผาหรือว่าบ่ต้องเผา
เอาอย่าเพิ่งเผาซะก่อนเนาะช่วงนี้ ค่ะเดี๋ยวก็สิมีเดี๋ยวเกษตรเพิ่นสิมาเฮ็ดพาเฮ็ดโครงการดีๆเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เฮ็ดหยังต่อ
นะครับเพื่อ ลดฝุ่นให้ลดจากผู้ที่จะเกิดขึ้น
ถ้าผู้ใดเผาบ่ได้เงินไรเราพันเนาะยายเนาะอย่าไปเผาเด้อ
นะครับเพราะว่าหลังจาก เฮา
เออ
เผาให้เผาหน้าบ่ได้
ทอดหญ้าเสร็จแล้ว
คันแท้หน้าก็เผาบ่ได้
จากว่าท่านมีฝนตกเกิดขึ้น
เอ่อ
นะครับ
จ้าแม่น
อยู่บ้านก็จูดบ่ได้ขยะอยู่บ้าน
ก็
จูดบ่ได้ช่วงนี้เขาบ่อยากเขาขอ
ก็จูดบ่ได้
ป้องกันและก็
ความร่วมมือ จ้ะ
ทุเลาในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
จังไดก็ ช่วยกันเนาะเพราะว่าทางเกษตรเพิ่นก็
นะครับแต่จริงๆแล้วแม้ว่าจะทุเลาได้ถ้าเราไม่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กก็จะเป็นการดี
มีมาตรการออกมาถ้าผู้ใดเผา จ้ะ แม่นแล้วแม่นแล้วคุณยายเว้าถูก
โลกของเราทุกผู้ทุกคน
ก็ได้ยินมาอยู่เว้ย
ร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเข้าไปน้ำกัน
แม่นแม่นค่ะ เนาะมันก็ร้อนนำนะช่วงนี้เผาก็แฮ่งร้อนตื่ม
ตลอดนะครับจนถึงว่า หนาแรงเข้าโหลดนะครับ
ซอยอยู่อยู่เนาะคุณยาย
ลูกกูล็อกก็แค่ได้สิแล้ว
ตอกแกงๆอยู่กับไผล่ะนี่
ลูกก็ลูกไปเฮ็ดเวียก
อ๋อลูกเขาไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดมัน
เฮ็ดมันบ่หรือเฮ็ดหยัง
มัน
ไปขุดมันเนาะ
เฮ็ดมัน
ตอมันก็อย่าบอกเพิ่นอย่าให้เผาเด้อตอมันน่ะเด้อมันน่ะขุดแล้วก็อย่าไปเผา
ส่วนมากเขาบ่เผาเขาจะแกงแกงเฮ็ดปุ๋ยเลย
ค่ะ ค่ะเอาไป ค่ะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเอา
ส่วนมากนี่เนาะ
ค่ะ
อะไรบ่เผาเนาะ
มากวนคุณยายล่ะค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
เออบ่เป็นหยัง
ยายละไว้เลย
มาบอกมากล่าวกับจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้จะว่าป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก หยุดเผา การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ kick off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในรายอำเภอโพธิ์ไทรวันนี้ นะครับด้วยกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ประชุมเล็กเพื่อติดตาม สถานการณ์และการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ มีมติ ให้กองอำนวยการป้องกัน และแก้ไขป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่กอล์ฟ ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการตระหนักและครับรู้ให้กับประชาชนในเรื่องของการห้ามเผา โดยการเคาะประตูบ้าน